เมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ ได้จัดงานบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อบำรุงปฏิสังขรณ์สร้างศาสนสถานและงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด เนื่องจากมีการประกาศล็อกดาวน์ในประเทศก่อนการจัดงานเพียง 1 วันค่ะ โดยพิธีภาคเช้านะคะ เริ่มต้นด้วยการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่กัลยาณมิตร สุนทรินทร์ จันทนา ประธานบุญพิธีจะได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ส่วนคณะประธานรองก็ได้กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ด้านสาธุชนผู้มีบุญก็ได้กล่าวคำอธิษฐานจิตและน้อมถวายอาหารตักบาตรแด่คณะสงฆ์ สำหรับพิธีทอดกฐินสามัคคีเริ่มต้นขึ้นในภาคบ่าย ด้วยการตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินของประธานเอกอัครบรมจักรพรรดิ คือ กัลยาณมิตรอัจพิมา เขื่อนคำ กัลยาณมิตรวิมลรัตน์ เปล่งเจริญสิริชัย และกัลยาณมิตรเคนเนต โจฮันซัน พร้อมด้วยสาธุชนที่เดินทางมาจากประเทศเยอรมนี เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เพื่อมาร่วมงานทอดกฐินประจำปีกว่า 150 คน ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีค่ะ จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา โดยประธานเอกกิติมศักดิ์คือกัลยาณมิตรไพศาล ทวีชัยถาวร และกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยคณะประธานเอก เมื่อคณะสงฆ์กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐินแล้ว สาธุชนทุกท่านก็ได้รับชมวิดีโอชุดพิเศษ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องเป็นประธานกฐินให้ได้ ซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์ของประธานกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ เมื่อได้รับชมวิดีโอแล้วทำให้หลายท่านเกิดแรงบันดาลใจในการเป็นประธานกฐินในปีต่อๆไปค่ะ หลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้ว สาธุชนที่มาร่วมงานได้ร่วมถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในมหากาลทานประจำปีนี้ค่ะ